คลิปนี้เราก็มาทำกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Ribbon Menu บนโปรแกรม Microsoft Access จาก อี พี ที่แล้วผมแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ Label Control นะครับ ซึ่งจะมีทั้งแบบ Fix ข้อความตายตัวเลย ในแบบของกรุ๊ปแรก แล้วก็กรุ๊ปที่ สอง กับกรุ๊ปที่ สาม จะเป็นแบบ เราสามารถใส่ข้อความ Label เพื่อแสดงได้ตลอดเวลาทั้งในแบบของการใส่ Text Box บนฟอร์มด้วยการสร้างปุ่มนะครับ เพื่อส่งค่าขึ้นไป เช่นผมจะใส่แสดงข้อความ แล้วก็กด ก็จะสร้างข้อความขึ้นมาบน Ribbon Menu ตามกรุ๊ปที่เรากำหนดไว้ในภาษา เอ็กซ์ เอ็ม แอล หรือจะเป็นแบบแสดง Label โดยการกำหนดใน วี บี เอ ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ให้กำหนดเป็นชื่อ Computer Name ของเครื่องที่รันอยู่ ในที่นี้เครื่องผมใช้คำว่า Surface Book สอง ก็จะแสดงขึ้นมา อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ใน อี พี นี้ผมก็จะมาแนะนำอีก Control หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ Edit Box ซึ่งก็ทำหน้าที่เหมือนตัว Control Text Box นี่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าในภาษาของการทำ Ribbon Menu เขาจะใช้คำว่า Edit Box แต่ลักษณะของ Control ก็คือการให้สามารถ Input ข้อมูลลงไปได้ ซึ่งจะต่างกับ Label ที่จะเป็นการแสดงข้อมูล แต่ไม่สามารถ Input ข้อมูลได้บนตัว Ribbon Menu โอเค อันดับแรกผมก็จะเปลี่ยนเมนูใหม่แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Copy โค้ดทั้งหมดของหัวข้อ Label Control มาก่อน แล้วก็ New Record ใหม่อีกทีนึงนะครับ Paste ลงมา อันนี้ผมจะให้ชื่อว่า Edit Box ก็ใส่ Edit Box อย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็จะสร้างกรุ๊ปใหม่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่งง จะเป็นอีกกรุ๊ปไล่กันลงมานะครับ ก็สร้างแท็กกรุ๊ปขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้งแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิด แท็กเปิดนะครับ ก็ group ไอ ดี เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ชื่อใหม่นะครับ จะต้องไม่ซ้ำกับชื่อ ไอ ดี ของกรุ๊ปที่เคยมีอยู่แล้ว ง่ายที่สุดก็คือเติมเลขเข้าไปนะครับ จากกรุ๊ปหนึ่ง สอง สาม ก็เป็น สี่ นี่คือตัวอย่างนะครับ แต่จริงๆ จะใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ขออย่าซ้ำ แล้วก็ label เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ชื่อ label นี่ซ้ำได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงเวลาแยกกรุ๊ปก็ไม่มีใครตั้งชื่อซ้ำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ให้เป็นกรุ๊ปของชั้น สี่ โอเค มีแท็กเปิดแล้วก็ต้องมีแท็กปิดนะครับเสมอ ก็ใส่แท็กปิดลงไป slash group โอเค คราวนี้ข้างในกรุ๊ปหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ให้เขียนโค้ดลักษณะของแท็กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชื่อ control ก็คือ edit box เป็น edit ตัวเล็กหมดนะครับ แล้วก็ box จะเป็น B ตัวใหญ่ แล้วก็วรรค id เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ก็ตั้งชื่อ id ของ edit box เหมือนเดิม จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ซ้ำกับ edit box ตัวอื่นๆ เพราะว่าเป็น id นะครับ อันนี้ผมก็จะให้ชื่อเป็น my edit box โอเค ออกมาจาก double quote วรรคแล้วเราก็สามารถตั้งชื่อ label ได้นะครับว่าเป็นเท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ตั้งชื่อที่จะแสดงขึ้นมาหน้า edit box ของเรา ก็อย่างสมมุติให้ชื่อว่าเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ใส่ข้อความ ก็อาจจะมี colon สักหน่อยแล้วก็วรรคเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ออกมาจาก double quote backslash เป็นการปิดคำสั่ง ประมาณนี้ โอเค เราลองปิดฟอร์มดูนะครับ แล้วก็ไปที่ Database Tools Compact and Repair Database เพื่อเป็นการเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ Reset โปรแกรม เพราะว่าอย่างที่เคยบอกในทุก อี พี นะครับว่าทุกครั้งที่มีการเพิ่มหรือแก้ไขโค้ดใน Ribbon Menu จะต้องทำการปิดและเปิดไฟล์ใหม่เสมอนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาที่ตัวฟอร์มเลือก Design View คราวนี้เรามาเปลี่ยนฟอร์มนะครับ เหมือนเดิมจาก Property ตัว Other Ribbon Name อี พี ที่แล้วเราใช้คำว่า Label Control ตอนนี้เราก็ใช้คำว่า Edit Box ตัวนี้เราก็ลองเปิดดู นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวลักษณะของ text box สำหรับการใส่ข้อความ ซึ่งข้อความที่ขึ้นนำหน้าตัว text box ของเราจะเป็นข้อความจากตัว label ตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ข้อความแล้วก็ colon ก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วถ้ามีวรรคก็จะมีระยะห่างนิดนึง ถ้าไม่มีวรรคก็จะติดไปเลย ส่วนกลุ่มของชั้น สี่ ก็คือมาจากการสร้างกลุ่มใหม่ตัวนี้นะครับ โอเค ในลักษณะประมาณนี้ แต่คราวนี้เนี่ย text box เราสร้างขึ้นมาได้ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถทำงานอะไรได้นะครับ นอกจากการแสดงขึ้นมาแล้วก็สามารถใส่ข้อความได้แค่นั้นเอง ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเขียนฟังก์ชันในการใช้งานให้มันด้วย โดยตัวแรกที่เราจะเขียนฟังก์ชันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ on change นะครับ ก็คือถ้ามีการเปลี่ยนข้อมูลบน text box หรือ edit box ตัวนี้ จะให้มันทำอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโค้ดในฝั่งของ วี บี เอ กัน ก็ไปที่โมดูลหนึ่งตัวเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ลงมาที่ท้ายสุดอ๋อแต่ก่อนอื่น เราต้องประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับสำหรับใช้ใน edit box ก็เป็น public ผมจะให้ชื่อว่า bol edit box as string เป็น string นะครับ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเราก็ เลื่อนไปสุดของโค้ดที่เคยเขียนมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มฟังก์ชันกัน โดยเป็น public function เหมือนกันนะครับ sub ให้ชื่อว่า my edit ชื่อนี้จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าควรจะสื่อความหมายให้เข้าใจว่าเป็นฟังก์ชันของตัว control ตัวไหนนะครับ ก็จะเป็น my edit box call ใน event ที่เราจะใช้ก็คือเรื่องของ on change แล้วก็ให้เป็น callback on change ประมาณนี้ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปในวงเล็บ โดยเราจะมีค่าพารามิเตอร์ของตัว control ซึ่งเป็น as i ribbon control นะครับ ตัวนี้ แล้วก็คอมมาวรรคอีกตัวหนึ่งก็คือ str text as เป็น string โอเค จะมีพารามิเตอร์อยู่ สอง ตัว ในการใช้งานของ event on change บน edit box จากนั้นเราก็ใช้รูปแบบของ select case ก็ได้ในการใส่ชุดคำสั่งว่ามาจาก control ไอ ดี ตัวไหนชื่ออะไร ก็ select case control dot id แล้วก็ end select จากนั้นเราก็เลือกเอานะครับว่าถ้าเป็นเคสของ ไอ ดี ที่ชื่อ myEditBox เราจะให้ทำอะไรก็ myEditBox ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ ดี ที่เมื่อกี้เราเขียนขึ้นมาก็คือของ edit box เป็น ไอ ดี เท่ากับ myEditBox ถ้าใครให้เป็นชื่ออื่นก็เลือกเป็นชื่ออื่นอ่ะอย่างในที่นี้สมมติง่ายๆนะครับ ผมจะให้มันแสดงหน้าต่าง message box ขึ้นมา เวลาเรากด ใส่ข้อความไปในนี้นะครับ แล้วก็กด enter หรือเปลี่ยนโฟกัส ลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นการเกิดอีเวนต์ขึ้นมา มันก็จะ active ตามคำสั่งใน วี บี เอ ของเราอ่ะผมก็จะให้โชว์ message box ก็จะบอกว่าแต่ที่ต้องคำนึงถึงเรื่องของค่าว่างนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะเขียนว่า if ถ้า str text ก็คือตัวพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นค่าว่างก็คือ ampersand double quote double quote ไม่เท่ากับ double quote double quote ก็คือเป็นค่าว่างในลักษณะหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของ string then ก็ให้โชว์ message ขึ้นมาเป็น message box ก็คือ msg box แล้วก็ข้อความตามตัว edit box ที่เราใส่ลงไปในบน ribbon menu str text ก็คือตัวนี้ โอเค เราลองแค่นี้ดูก่อน save จากนั้นเราก็มาเพิ่มคำสั่งเหตุการณ์นะครับว่า ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนข้อความบน edit box ตัวนี้ก็จะให้ไปอ่านในฟังก์ชันที่เมื่อกี้เราเขียนขึ้นมาก็คือฟังก์ชัน myEditBox callback on change คราวนี้เราก็มาใส่โค้ดเพิ่มในภายในแท็กตัวนี้ แล้วก็วรรคแล้วก็เขียนต่อไปก็ในเหตุการณ์ on change ก็คือตัว on ตัวเล็ก แล้วก็ c ตัวใหญ่ แล้วก็ change เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่เมื่อกี้เราเขียน ก็คือ myEditBox callback on change ให้มาอ่านตัวนี้ โอเค ก็ลองปิดฟอร์มดูแล้วก็ restart ไฟล์ใหม่นะครับ โดยการไปที่ database tools compact and repair database แล้วก็เรียกฟอร์มใหม่ โอเค จากนั้นเราก็ลองใส่ข้อความดูนะครับ เช่น ทดสอบ เราก็กด enter ก็จะมี message box ขึ้นมาไหมครับว่าทดสอบ แต่ถ้าเราลบข้อความแล้วเรา enter จะไม่มี message box ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่เงื่อนไขไปแล้วว่าถ้าเป็นค่าว่างก็จะไม่โชว์ message box ขึ้นมา นี่นะครับ เงื่อนไข if ตัวนี้ นี่ก็คืออย่างแรกในการใช้งานตัว control edit box คราวนี้เนี่ยมันยังมีอีกคำสั่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เราสามารถกำหนดให้ตัว edit box บน ribbon menu ของเราเนี่ยจะสั้นหรือว่าจะยาวได้นะครับ โดยการใส่คำสั่ง ต่อลงไปเพิ่มนะครับวรรคแล้วก็ใช้คำสั่งว่า size string นะครับ ตัว S ตัวใหญ่ แล้วก็เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote แล้วเราก็ตามด้วยตัวอักษรนะครับ ในที่นี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัว W แล้วกันนะครับ มันจะเต็มดีเป็นตัวใหญ่ อย่างนี้นะครับ สมมติผมจะเอาแค่สั้นๆ สาม ตัว ผมก็พิมพ์ W ตัวใหญ่เข้าไป สาม ตัว อย่างนี้นะครับ อ่ะโอเค เราก็ปิด แล้วก็ลอง restart ดูใหม่นะครับ ตัว edit box ก็จะสั้นลง คราวนี้ถ้าเราจะทำให้มันยาวขึ้น เราก็ใส่ตัว W ตัวใหญ่นี้ให้มันยาวตามที่เราต้องการนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยถ้ามันใหญ่เกินไปมันจะล้นใช่ไหมครับ ในภาษา เอ็ก เอ็ม แอล เวลาเราขึ้นคำสั่งใหม่ อย่างนี้นะครับ เราสามารถขึ้นบรรทัดใหม่ได้เช่นกันนะครับ อย่างในตัวนี้จะเป็น on change ก็คือเป็นคำสั่งใหม่ แล้วก็ size string นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งใหม่ เราก็สามารถ enter ขึ้นบรรทัดใหม่ได้ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ เราจะวรรคกี่ครั้งก็ได้ไม่มีผล อย่างนี้นะครับ โปรแกรมก็จะเห็นเป็นคำสั่งที่อยู่ในแท็กเดียวกัน โอเค อันนี้ผมลองใส่ตัว W หรือ W นะครับ เยอะๆอย่างนี้ เอายาวๆเลย ลองปิดนะครับ แล้วก็ Database Tools Compact and Repair Database เปิดดูนี่นะครับ ตัว text box หรือ edit box ก็จะขยายใหญ่อย่างนี้เลย โอเค คราวนี้เราก็มาดูอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการใช้งานก็คือ เราสามารถที่จะส่งข้อความจากบนฟอร์ม text box หรือข้อความอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการผ่านภาษา วี บี เอ ขึ้นไปบน edit box ของ Ribbon Menu ได้ แล้วก็เช่นกันเราสามารถส่งข้อความจาก Edit Box ของ Ribbon Menu กลับมายัง Text Box บนฟอร์มของ Access ได้เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ เราก็ต้องมาสร้างฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง ก็ต่อท้ายกันมาเลยนะครับ ก็ให้เป็น public sub เหมือนกัน อันนี้ก็จะให้เป็นชื่อฟังก์ชัน my edit box callback เป็นเรื่องของการ get text ก็คือการส่งข้อความขึ้นไปนะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิด ก็จะให้มีพารามิเตอร์ก็คือตัว control as I ribbon control comma by left str text ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เป็น select case แล้วก็เขียนว่าถ้า case มาจาก ไอ ดี ที่ชื่อ myEditBox ก็ให้ตัว parameter นะครับ ก็คือ str text เท่ากับตัวแปรที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมานะครับ ตัว public ตัวนี้ bol edit box โอเค จากนั้นเราก็มาเขียน event ใหม่บนภาษา เอ็กซ์ เอ็ม แอล ของ Ribbon Menu ผมก็ใช้ Enter ก็ได้นะครับ เป็นคำสั่งใหม่เราสามารถขึ้นบรรทัดใหม่ได้ คำสั่งว่า get text เท่ากับ แล้วก็ double quote double quote เข้าไปใน double quote ตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่เมื่อกี้เราเขียนนะครับ ก็คือ my edit box callback get text ถ้ากลัวเขียนผิดก็สามารถก๊อปตรงนี้มาใส่แทนได้นะครับ จะได้ไม่พลาด โอเค จากนั้นเราก็ลองสร้าง text box กับตัวปุ่มขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับการ return ค่ากลับไปกลับมาของ edit box กับ text box บนฟอร์ม ก็ไปที่ design view นะครับ บนฟอร์ม ตัวปุ่มกับตัว text box ตัวนี้ ผมใช้ก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะมา design แล้วก็มาใส่ใหม่ก็ได้ อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมใช้ก๊อปลงมาอย่างนี้ label ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นใส่ข้อความเฉยๆแล้วกัน โอเค แล้วก็ตัว text box ที่ก๊อปมาใหม่นี้จะเป็นเรื่องของ edit box ผมก็ตั้งชื่อว่า txt underscore เป็น change แล้วกันนะครับ chg edit ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวปุ่มก็ขอเปลี่ยน caption นะครับ เป็นคำว่า edit box จะได้เป็นตัวอย่างคนละตัวกับตัว label control ตัวนี้นะครับ จากนั้นในตัว edit box ของปุ่มนี้ event นะครับ on click ก็ใส่ code builder ก็จะเขียนโค้ดว่าตัวแปรนะครับที่เราสร้างขึ้นบนโมดูล ชื่อตัวแปรตัวนี้นะครับ bol edit box เท่ากับ me dot text box ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ บนฟอร์มก็คือ txt chg edit ก็ให้ตัวแปรมีค่าเท่ากับตัว text box บนฟอร์ม ในการกันเรื่องของค่าว่างเราก็ใส่ฟังก์ชัน nc ลงไปเผื่อไม่มีข้อมูลนะครับ จะได้เห็นเป็นค่าว่าง โอเค จากนั้น enter คำสั่งที่ สอง นะครับ จะเป็นลักษณะของการ refresh ตัว control บน ribbon menu ตัวเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ด้วยคำสั่ง g obj ribbon dot invalidate control นะครับวรรค double quote double quote เข้าไปใน double quote ตามด้วยชื่อ ไอ ดี control เป้าหมาย ในที่นี้ก็คือ my edit box ก็ให้ทำการ refresh ค่าใหม่ จากนั้นก็ให้มาแก้คำสั่งนะครับ ในตัวโมดูล จากเมื่อกี้ที่เราสั่งว่าถ้า ตัวนี้นะครับ มีข้อความขึ้นมา แล้วเรากด enter หรือเราย้ายโฟกัส ก็ให้แสดงเป็น message box แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นให้ไปใส่ข้อความใน text box บนฟอร์มแทน ก็แก้คำสั่งใหม่นะครับ จากการโชว์ message box ก็คอมเมนต์ไป เขียนใหม่โดยอ้างอิงชื่อฟอร์มนะครับ F O R M S exclamation mark แล้วก็ชื่อฟอร์ม ที่เราจะนำข้อความไปใส่บน text box นะครับ ก็คือ frm ribbon ก็คือชื่อฟอร์ม ตัวนี้ของเรานั่นเอง แล้วก็ dot ตามด้วยชื่อ text box txt underscore chg edit เท่ากับพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือ str text ก็เป็นข้อความของ edit box บน ribbon menu โอเค คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ save แล้วก็ restart ไฟล์ใหม่โดยการใช้คำสั่ง compact and repair database เปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ จากนั้นเรามาลองดู พอเราใส่ข้อความบน edit box ข้อความก็จะมาใส่บน text box ของฟอร์มแทน ก็ทดสอบ text box enter นี่นะครับแต่ตอนนี้ข้อความตัวใหญ่ไป แต่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ในลักษณะเดียวกัน ถ้าผมใส่ข้อความบน text box ของ form บ้าง มันก็จะไปแสดงบน edit box ของ ribbon menu ด้วย เช่นนะครับ ทดสอบ edit box นี่นะครับ ก็จะถูกส่งไปบน edit box ของ ribbon menu ก็จะ return ค่ากลับไปกลับมาอย่างนี้ได้นะครับอ่ะผมใส่ผมโมให้ดูเลย ยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมา หรือถ้าจะลบเป็นค่าว่างก็ได้ ลักษณะการใช้งานก็ไปปรับใช้กันได้นะครับ ว่ามันจะมีการ return ค่าส่งค่ากันยังไง ไปประยุกต์ใช้กับฟอร์มเรายังไงได้บ้างนะครับ ก็หลักๆที่สำคัญก็จะประมาณนี้นะครับ ในการเขียนตัว edit box บน ribbon menu ไว้คลิปหน้าจะเป็นตัว control อะไรต่อไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ขอบคุณที่รับชมครับ